ผม
ครับ
เป็นยัง อ่าโอเคงั้นครับผม
มาเชิญเลยครับท่านช่างใหญ่ประจำดงใหญ่ ท่านจะมาตัดผมทรงอะไรครับถอดหมวกให้ผมด้วยครับ
โอ้โอ้
เออนั่นแหละครับท่านชื่อ
โอ้
ประทีป นามสกุล ไม่รู้ครับเป็นคนสาธารณชน
โอ
เนาะ ต้อนนี้มาตัดผมทรงอะไรครับ
จริง
รองทรงสูงกลางต่ำ
เออแนวไหนมีเขาใบนาก็เอาเลย
แนวรองทรงสูงนะครับนี่ผมยังไม่ตัดดูด้านหลังครับปืดผมจะตัดให้ดูข้างหลังก่อนนะครับรองทรงสูงผมใช้เบอร์สองนะครับเนี่ย ตัดปืดอย่างนี้เลยครับนี่อันนี้คือเป็นช่างประจำตำบลดงใหญ่อยู่ชื่อชื่อร้านอะไรครับร้านที่ซ่อมรถอะครับ
อ๋อร้านแสงประทีป
ร้านแสงประทีปอยู่หมู่ห้าเนาะครับเนาะ ทาง ติดกับหมู่ห้าริมถนน ใครต้องการซ่อมรถซ่อมอะไรก็มาได้เลยครับร้านประทีป ช่างยนต์ ซ่อมรถได้ทุกชนิด ครับนี่คือการเราตัดรองทรงสูงนะครับเนี่ย ผมจะใช้เบอร์สองตัดก่อนนะครับ เบอร์สองนี่ขึ้นเป็น guideline ก่อนนะครับ guideline อย่างนี้ครับเนี่ย เพื่อให้ได้ทรงเหมาะสมกับหน้าร้อนแล้วก็ทรง ทรงนี้เป็นทรงที่ตัดพอสมมาพาควรด้านหน้าเขาจะมีน้อย เราก็ไม่ได้ว่าคนผมล้านนะว่าคนคิ้วต่ำครับเนาะ ไม่เป็นให้เกียรติกัน คนคิ้วต่ำเนี่ยไม่ใช่คนหัวล้านนะครับ แล้วคนได้คะแนนว่าก็ไม่ใช่ชัชชาติอย่างเดียวครับคนอื่นก็ได้เหมือนกัน ครับผม ครับมาตัดผมให้หัวหน้าประทีปครับ แล้วผมก็เปลี่ยนจากเบอร์สองมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ นี่ดูนะครับ เปลี่ยนสองเป็นเบอร์หนึ่งมาเก็บให้ขาวนวลกลมกลืนขาวนวลกลมกลืนขาวนวลกลมกลืน หวีลงหนึ่งครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งนะครับหวีขึ้นหนึ่งครั้งขณะที่หวีขึ้นนำหวีตัดไปด้วยผมพูดแต่ปากไม่คือต้องเอาหวีมาทำด้วย หวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งขณะที่หวีขึ้นนำปัตเตอร์เลียนไถไปด้วย ครับนี่ผมตัดให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ โดยใช้เบอร์สองเป็น guideline เบอร์หนึ่งเป็นตัวเก็บ ครับ ครับขอบคุณครับผมทำให้ดูครับสวัสดีครับที่ตัดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นยังไงครับอยากจะฝากอะไรถึงคุณวันชัยบ้างไหมครับ ฝากวะ พูดวะ
อ๋อก็อยากให้โฆษณาทางร้านให้
เอ่อ
แขกเยอะๆ
ซ่อมช่างยนต์
อ่า ครับ
ของหมู่ห้าช่างประทีปดูด้านหลังนะครับ ตัดเสร็จแล้วครับเนี่ยดูโอ้โหเป็นคนที่หล่อมากเลยหลังจากมาเมื่อกี้นี่ดูไม่ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดี